เครื่องมือเสริมทักษะดิจิทัลสำหรับเกษตรกรนะครับจะเป็นแอปพลิเคชันครับวันนี้มีมาแนะนำ3แอปด้วยกัน
ครับผม โอ้
แอปตัวแรกชื่อว่าชาวเกษตรครับ
ชาวเกษตรแค่ชื่อก็บอกแล้วครับว่าเกิดมาเพื่อชาวเกษตร
<laughs> เป็นแอปของ nectec นะฮะ
โอ้
โอ้นี่นะ
เด็กๆทำเองเลยเหรอฮะเนี่ย
nectec ทำเองเลยเพราะว่าจะเป็นแอปที่คอยช่วยชาวเกษตรกรทุกคนนะครับจะโดยเฉพาะคนที่ทำนาปลูกข้าว
ครับ อ่ะ
ให้ช่วงเวลาในการเริ่มต้นปลูกข้าวของแต่ละฤดูกาลเนี่ย
อ่ะ
มันสำคัญมากๆ
อ๋อเพราะว่าการปลูกข้าวเนี่ยใช้เวลายาวระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าในหนึ่งปีเนี่ยถ้าอยากให้ได้รอบลูปของผลผลิต
ครับ
ให้ได้จำนวนมากรอบที่สุด
ใช่
ควรจะสตาร์ทเดือนไหน
ใช่
อ่า
ดังนั้นช่วงเริ่มต้นของการเริ่มต้นปลูกข้าวเนี่ยของฤดูกาลนั้นมันจะสำคัญมากๆถ้าเริ่มต้นดีคุณก็จะมีชัยไปตลอดปีนั้นเลย
อ่ะ ครับ โอ้โห
นี่สุดยอดนะครับแอปตัวที่2ครับชื่อว่า Farmer Info นี่นะฮะแอปตัวนี้ก็จะเป็นแอปที่
Farmer Info อือหือ
รายงานข้อมูลแวดล้อมเกี่ยวกับการ ทำเกษตรกรรมในสาขาที่เราทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นข่าวเกษตรนะครับรวบรวมแวดล้อมข่าวสารเกษตรนะครับนำเสนอเรื่องราวของเกษตรต้นแบบไปสัมภาษณ์คนที่เก่งๆในเรื่องนั้นเอามาเป็นตัวอย่างในการทำงานได้มีราคาของสินค้าในตลาดสดด้วยอัปเดตให้ดูวันต่อวันนะครับว่าจะมีสินค้ามีแนวโน้มราคาขึ้นราคาลงตัวไหนราคาดีตัวไหนของขาดตลาด
อืม อ่ะ โอ้
เกษตรกรจะสามารถเกาะติดความเคลื่อนไหวของตลาดไปได้นะครับตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ
ครับ Farmer Info นะครับ
ใช่ครับแอปตัวที่3ชื่อว่าแอปฟาร์มดี <laughs> ต้องทำฟาร์มดีเอาไว้ด้วยนะ
ฟาร์มดี หมายถึงว่าเราจะเวลาเราเล่น ROV เราจะหนีไปฟาร์มในเลนนั้นเลนนี้เหรอ
<laughs> หมายถึงฟาร์มดีๆครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่คือต้องบอกอย่างนี้ครับเกษตรกรชาวไทยส่วนใหญ่เพาะปลูก
อ่า อืม
แล้วก็ลงทุนเพาะปลูกซื้อเมล็ดพันธุ์ใส่ปุ๋ยใส่อะไรซื้อขายเวลาขายได้เงินมา
อ่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยรอบของการเพาะปลูกนั้นได้กำไรได้สุทธิผลลัพธ์เท่าไหร่ไม่เคยคำนวณเลย
อ้าว
แอปฟาร์มดีตัวนี้แหละครับจะเป็นแอปที่ summary ทั้งหมดให้คุณทุกอย่าง
อ่า
มันจะถูก summary เอาไว้แล้วพอคุณขายผลผลิตได้
อืม
คุณก็มาใส่ จำนวนเงินที่คุณได้
เออ
มันจะสรุปรวมออกมาแล้วมันจะทำงานวิเคราะห์ให้ด้วยว่าคุณใช้งบตรงไหนเยอะไป
อืม
ทำให้กำไรคุณน้อยขนาดนี้หรือถ้าคุณอยากได้ผลผลิตหรือได้กำไรที่มากขึ้นคุณควรจะไปเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านไหน
เฮ้ยนี่มันเหมือนกับเป็นระบบบัญชีรายรับรายจ่ายง่ายๆสำหรับเกษตรกรเลยนะ
ใช่มันช่วยจดบันทึกให้เราด้วยเราจะได้รู้ว่าปีนี้เราขายข้าวไปกี่ตันใช่ไหมฮะขายผลไม้ไปกี่กิโลนะครับสุดท้ายได้เงินมาเท่าไหร่แล้วเงินนั้นน่ะจะถูกบันทึกเอาไว้มันจะเป็นสถิติ
เออ อ่ะ
record ให้เรา
สุดยอดมาก
นี่ครับเอาวันนี้มีเวลาน้อยเอาไปแค่3แอปนี้ก่อนจริงๆมีแอปเยอะมากนะ
โอ้ย
เอาไป3แอปนี้ก่อนแค่นี้คุณก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นแล้วครับ